สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้ทึบมานำเสนอกันนะครับนะใครที่กำลังมองหารถตู้อยากจะได้เอาไปใช้งานนะครับหรือว่าอยากจะเอาไปแต่งครับแนวแคมปิ้งนะออกทริปท่องเที่ยวตามอุทยานต่างๆนะนอนในรถก็คันนี้ได้เลยนะครบเครื่องครับผม มาดูรายละเอียดครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Hiace นะครับ สามจุดศูนย์ ครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ตู้ทึบครับ ดี โฟร์ ดี นะเกียร์ธรรมดาครับผม คันนี้เครื่องเป็น สามพัน ด้วยนะครับ Common Rail ดีเซลนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าครับภายในก็สวยสะอาดครับ ปูพื้นอลูมิเนียมตีนเป็ดพร้อมบรรทุกเรียบร้อยครับโอ้ก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะสำหรับสายบรรทุก แบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนะราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยๆกันเลยครับ คันนี้สภาพก็ พร้อมใช้งานนะหรือว่าจะเอาไปแต่งเพิ่ม Modify ทำให้เป็นรถนอนนี่ก็ถือว่าได้นะรถตระกูลนี้นะป้ายเขียวบรรทุกนะครับ ก็ยังไงก็ลองทักไปแล้วกันนะครับช่องทางการติดต่อนี่สามารถติดต่อได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับมีเบอร์โทรในนั้นเรียบร้อยครับ แล้วก็มีข้อเสนอต่างๆครับคันนี้ผ่อนได้ด้วยนะครับ คันนี้เครดิตดีผู้ขายบอกว่า เก้าพัน บาทนะครับออกรถได้ถ้าไม่มีเครดิตก็อยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับกว่านิดหน่อยๆนะครับนะประมาณเจ็ดปีนะครับนะก็อันนี้ก็ยังไงก็ลอง อสอบถามกันเข้าไปเองแล้วกันนะเพราะว่าทางช่องนี้เจอก็เอามานำเสนอกันครับเผื่อใครกำลังมองหารถตู้อยู่นะไม่ได้เป็นเจ้าของขายเองนะครับนะเราแค่มาชี้เป้าเผื่อสมาชิกกำลังมองหารถตู้อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสรถตู้กำลังมานะ ก็ใครมองหาอยู่ก็ลองจัดไปครับรถสภาพใหม่ๆนะครับก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะแต่แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันก่อนนะครับไปลองขับลองเทสดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะตัวจริงมันเป็นยังไงนะครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะครับไม่ต้องรีบร้อนครับผม รถคันนี้อยู่แถวศรีนครินทร์สามสิบเอ็ดนะครับกรุงเทพนะ ก็ถูกใจไงก็ทักไปครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ